ข่าวทุกคน เรียกได้ว่ากระแสภาพยนตร์คายอ้อฟีเวอร์สุดๆนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองของการฉายภาพยนตร์คายอ้อแล้วนะครับทุกคนหลายพื้นที่หลายจังหวัดครับทุกคนตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็รวมพลังกันนะครับเพื่อที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันเรียกได้ว่าวันนี้กวาดรายได้วันแรกไปถึง หกจุดห้า ล้านครับทุกคนของเครือเมเจอร์นะครับแต่ในส่วนบริษัทอื่นอันนี้ยังไม่ได้ประกาศออกมานั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันว่ารายได้ภาพยนตร์คายอ้อครับจะพุ่งไปเท่าไหร่ครับทุกคนในวันที่สองของวันนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่าคายอ้อเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดูได้ทุกพื้นที่จริงๆครับถึงแม้จะพูดอีสานครับทุกคนแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยบอกว่าเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ mass แล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนที่พูดกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่าดูวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะมาดูอีกอย่างแน่นอนครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็คือวันที่สิบแปดแล้วก็หลายคนเนี่ยรอวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับทุกคนที่จะมารวมใจรวมตัวกันชมภาพยนตร์เรื่องนี้ทีนี้ครับทุกคนหากพูดถึงน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่ามีคนพูดถึงน้องเยอะมากๆเลยครับทุกคนกับการที่อุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติตัวเองดีครับคายอ้อดีครับทุกคนแล้วก็พลังเสียงของน้องที่ร้องเพลงเพชรชาวดินในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เนี่ยเรียกได้ว่า surround แล้วก็โอ้โหเพราะมากๆทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช็อตที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยขนลุกมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็เนื้อเรื่องดำเนินเรื่องเข้าใจง่ายครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลอนตลอดเวลาเมื่อวานนี้อุ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปแจกบัตรภาพยนตร์ครับทุกคนอยู่ที่โรบินสันบ่อวินศรีราชาชลบุรีนะครับปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนเนี่ยครับทุกคนที่ได้ดูเนี่ยฉากที่ผีออกมาหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบมันมันหลอนนะทุกคนทุกคนกรี๊ดลั่นโรงเลยทีเดียวครับและตลกก็คือตลกจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นครบรสจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่อยาก spoil เยอะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ชมยังไม่ได้ดูนะครับรีบเข้าไปชมกันเลยครับทุกคนภาพยนตร์คายอ้อเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้ทุกคน feedback เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหดีมากๆแล้วก็จะพาครอบครัวมาชมอย่างแน่นอนครับทุกคนและตอนนี้กระแสปากต่อปากเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวกระแสเนี่ยเห็นว่ามีวัยรุ่นมีเด็กเล็กนะครับทุกคนมีคนที่ไม่ใช่แฟนคลับหมอลำเนี่ยก็มาชมเรื่องนี้ด้วยกระแสความแรงด้วยความแบบปากต่อปากครับทุกคนที่อยากจะเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้โหทุกคนเมื่อวานนี้ก็เป็นปรากฏการณ์โรงหนังแตกเลยนะครับทั้งฝั่งอีสานทั้งฝั่งภาคตะวันออกนะทุกคนรวมถึงภาคกลางต่างๆที่เมื่อวานนี้โอ้โหคนแน่นมากๆเลยครับและวินาทีที่พ่อโจกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับในโรงภาพยนตร์เนาะแล้วก็มีการเปิดแฟลชนะฮะเป็นทะเลดาวอันนั้นก็คือแบบโอ้โหขนลุกมากๆเลยทุกคนคือมารวมพลังกันตรงนี้จริงๆครับทุกคนทำให้กระแสภาพยนตร์ไทยเนี่ยกลับมาแบบว่ามี กระแสอีกหนึ่งครั้ง และต้องบอกว่ากลบทุกกระแสเลยนะทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปร่วมสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันกันเยอะๆครับทุกคนเนาะเสาร์อาทิตย์นี้หลายคนบอกว่าอุ๊ยจองที่นั่งเอาไว้แล้ว แล้วตอนนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเช็คดูนะครับตามรอบหนังต่างๆครับมีคนจองเข้าไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะชมแบบได้อรรถรสอยากจะนั่งอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการจองไปเนี่ยก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนเนาะอาจจะได้ใช้ point ในการแลกซื้อตั๋วบัตรที่ถูกลงนะครับแล้วก็รวมถึงการที่แบบว่าเข้าไปนั่งได้ที่ที่เหมาะเจาะได้เหมาะสมนะทุกคนเพราะฉะนั้นพอมันเต็มเนี่ยเราอาจจะแบบไปไปตรงที่มันแหงนอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นรีบจองกันไปเลยครับทุกคนตอนนี้นะภาพยนตร์คายอ้อเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีมากจริงๆครับทุกคนรีวิวดีมากๆลองไปอ่านตามคอมเมนต์นะครับตามช่องทางต่างๆเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าครบรสแล้วก็ไม่คิดว่าบอสโจโยมนินทร์จะทำขนาดนี้จริงๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็วิมมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับภาพยนตร์คนไทยแล้วก็ภาพยนตร์ทางทางภาคอีสานอย่างเช่นคนที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหมอลำเนี่ยเรื่องแรกเลยที่ทำออกมานั้นคือบอสโจโยมนินทร์ครับจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับทุกคนไม่แน่อาจจะมีคายอ้อสองถ้าพวกเราไปรวมตัวรวมพลังรวมพลังใจกันอีกนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับอิ่มข่าวกระแสจะเอาคลิปวิดีโอที่อิ่มข่าวกระแสเนี่ยสัมภาษณ์พี่ๆที่บ่อวินศรีราชานะครับ โรบินสันเนาะมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับว่าคายอ้อจะสนุกจะมันแค่ไหนนะครับ ทุกคนครับและตอนนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็อยู่ที่ เอส เอฟ Cinema ครับบ่อวินโรบินสันศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศที่ท่านผู้ชมนะครับมารอชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับวันนี้เป็นปฐมฤกษ์วันแรกเลยที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ชมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ นี่โอ้โห มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย <laughs> คือทุกคนต้องบอกว่ามาตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่มารอชมภาพยนตร์คายอ้อในตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะแฟนคลับคายอ้อถึงอยากชมหนังคายอ้อครับ
อ๋อ ชอบดูลูกสาวอุ๋งอิ๋ง
นี่แฟนคลับน้องหญิงเพชรบ้านแพงนะผมยามอง
ค่ะเตรียมผ้าห่ม
เตรียมผ้าห่มมา
นี่ไง
โอ้โห อ่า present อีกนะครับทุกคนดู นี่ <laughs> มาดูคายอ้อต้องพกผ้าห่มมา นี่ ไม่คือคือถ้าสมมติว่า คือถ้าสมมติว่าผีมาก็คือเอาขึ้นมาอย่างนี้เลย <laughs> ทำไมถึงอยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคุณพี่
เรื่อง ก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนเราตั้งใจอะค่ะเพราะว่าเราติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานาน
อืมมานานมาก
แล้วลูกสาวเราแสดงด้วยนี่คือดว่งใจที่สุดเลย <chuckles> ค่ะ
นี นี่เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เห็นความตั้งใจของบอสโจของอุ๋งอิงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะของทีมงานนักแสดงทุกคน
อืม
ก็คือเรา ความตั้งใจเราเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะพี่วงยินค่ะ
ยังยังไงอ้อคายอ้อคายอ้อโอ้โห มาเยอะมาก เอ๊
สุดยอดมากค่ะพ่อโจ
ดีมากเลิศ
ดีมากเลิศ
ระทึกมาก
ระทึกมากโอ้โห
เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกครับวันอาทิตย์พร้อมครอบครัวครับ
โอ้โห
สนุกมากเลยค่ะ น่ากลัวมาก
คายอ้อคายอ้อคายอ้อสนุกค่ะ
สนุกดีค่ะ
น่ากลัวสุด
ๆ
คายอ้อคายอ้อม่วนครับบ่ผิดหวังครับผม
สุดยอดมากเลยครับผม
สุดยอดมากครับ สนุกมากครับ ได้ลุ้นได้ลุ้นตลอดเลย
ขอบคุณครับ
แบบจบแบบรู้เรื่องครับ
โอเคครับ
สนุกมาก
นี่
สุดยอดมากค่ะพ่อโจ ชอบมาก
สนุกมากค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ครบรถนี่จะดูอีกรอบหลังจากจบแล้วหนึ่งรอบ ขอสามคำให้คายอ้อหน่อยครับ
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากระทึกมากใช่ไหมครับ ขอบคุณครับทุกคน
โอเค โอเค